สินค้าเข้ามาใหม่ นะครับ Pioneer รุ่น Crossfire Light นะฮะ ตัวนี้เข้ามาอยู่ หก ฟุต หก ฟุต หก แล้วก็ เจ็ด ฟุตนะฮะ หก ฟุต หก ฟุต หก เจ็ด ฟุต ตัวนี้น่าจะเป็นสปินนะฮะ สปินหมดเลย หก ฟุต หก ฟุต หก เจ็ด ฟุต ราคาต่างกันแค่อย่างละ ห้าสิบ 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 นะ ท้ายคลิป ราคาท้ายคลิป เรามาดูตัว หก ฟุต หก สปินก่อน ตัวนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นเวท ยู แอล นะฮะ Pioneer Crossfire Light เป็นเวท ยู แอล มาดูรุ่น หก ฟุต อ่ะ มาดูกล้อง มาดูใกล้ๆ เวทสาย ปลายนิ้วชี้เลย เวทสาย สองขีดหก ปอนด์นะฮะ ตัวนี้นะ ดูเลย รัวเวท อ่านไม่ชัด สองถึงสิบ กรัมมะ อ่า สองถึงสิบ กรัมนะฮะ เป็น action UL เดี๋ยวเรามาแกะตัวนี้ดูก่อนนะครับ เวท UL สองขีดแปด สปิน หก ฟุต ตัวนี้ หก ฟุต สองขีดหก อ๋อ เจ็ดฟุต สองขีดแปด อ้าว อ๋อ เขาสกรีนไม่ชัด เออ สองขีดหกจริงด้วย
เจ็ดหกครับ
สองขีดหก โอ้ ของใหม่อยู่เลยอ่ะ ของใหม่อยู่เลยอ่ะ อ่ะ Crossfire เป็นด้ามก๊อก อ่ะ มาดูสีใกล้ๆ ช่างภาพ ดูสีใกล้ๆ ก๊อกนะฮะ อ่ะ แกะสติกเกอร์ ตูดเป็นโลโก้ Pioneer นะฮะ ตัวนี้เป็นก๊อก ขั้นด้วยแหวนอลูนะฮะ เอาแปะสติกเกอร์เข้าไป เดี๋ยวหาว่าของมือสอง นะครับ เดินด้ายแดงทองนะครับ แบงค์เป็นสีดำ มาดู receipt receipt เป็นของ Pioneer นะฮะ นะ อันนี้ใหม่ล่าสุด สินค้าเพิ่งลง ตัวนี้เป็นสีอะไรคุณโอม ช่วยดูหน่อย น้ำตาลแดงนะ
น้ำตาลแดงครับ
ตัวนี้น้ำตาลแดงสลับด้วยด้ายทอง
อ๋อ
ด้ายทอง ตัวนี้เป็นโลโก้ Crossfire Light นะฮะ เห็นชัดไหม
ชัดครับ
ชัดนะฮะ ตามมาด้วยนี่พิมพ์ว่า Power Graphite Series เอส พี Spin หก ฟุต หก ฟุตนะครับ หนึ่งจุดแปด เมตร สองขีดหก ลายสาย สองขีดหก นะครับ ศูนย์จุดเก้า ถึง สองจุดเจ็ด กิโล รัวเวท รัวเวท อยู่ที่ สองขีดสิบ กรัม นะครับ action เป็น ultralight สองท่อน ตัวนี้ สองท่อน ไกด์ ไกด์ตัวนี้เป็นทรงเค ไกด์เป็นเฉพาะเลยนะครับ เป็น S Ring นะครับ silicon carbide ring นะฮะ S Ring เป็นของ Pioneer นะฮะ silicon carbide มาดูเนื้อ blank มาดูเนื้อ blank นี่ ให้ดูชัดๆ ความหนาของเนื้อ blank หน้าตัดเนี่ยนะครับ
อืม
ชัดนะ อ่ะ เดี๋ยวเราแกะให้ดูดีกว่า ลูกค้าเขาอยากเห็น แกะให้ดู เวท ยู แอล สินค้าเข้ามาใหม่ นี่ มาดูรูปทรง กล้องมาด้านนี้หน่อย อ่า เห็นไหมเห็นไหม บังแสง นี่ โดนแสงแล้วสวย นะครับ
ที่
คันเบามาก บอกเลยว่าคันเบามาก อ่ะ แบงค์ตรงนี้ บางไหม ไม่บางแล้วก็ไม่หนาเกินนะ ถ้าเทียบกับสเกลของ
ครับ
ของแบงค์มันนะ
ครับ
นะครับ ตัวนี้เป็นสีอะไรน้ำตาลแดงใช่ไหม
ต้องทำงานครับ
เห็นชัดไหมในกล้อง เพราะว่าตรงนี้
เห็นเห็นชัดเจนอยู่ครับ
ตรงนี้เป็นป่องๆเลยนะ
ครับ
เห็นป่องๆนะฮะ ไกด์ทรงนี้เลย
แอบไปตรงนี้
ไกด์ทรงนี้เลย
อืม นี่ก็
ไกด์ทั้งหมดท่อนสอง สาม สี่ ห้า หก ไกด์ทั้งหมดมีอยู่เจ็ดตัวนะครับ ความยาวหกฟุตนะครับ ด้ามก๊อก เสียบให้ตรง เสียบให้ตรง ไปดู เห็นไหม เห็นครบหมดไหมโอม
ครับ
ดูครับ ด้ามคัน ถ้าเราจับงี้นะ โบโบช่วยถือปลายคันให้หน่อย <laughs> เดี๋ยวมาดู action คันกัน หกฟุตนะฮะ หกฟุตนะฮะ ดูครับ ลงสวยไหม อืม เดี๋ยว เดี๋ยวปลายหางได้ซื้อใช้สองคนนะ <laughs> ดู power list คัน กลางคันนี่จะมาโคนคัน action ลงสวยนะ เวท ยู แอล สองขีดหกนะฮะ โอ้ อ้าว ปล่อย เฟียบเฟียบเลยอ่ะ โอเค สองขีดหกผ่านไป เดี๋ยวมาดูระยะ หกฟุตหก หกฟุตหกตัวนี้ อ่ะ มาดูป้าย Crossfire Light หกฟุตหก เวทสองขีดหก ลายอยู่ที่ เออ รัวเวทอยู่ที่สองขีดสิบกรัม นะฮะ Power Graphite Series แกะเลย ไม่เสียเวลา ของเพิ่งเข้า ช่างภาพอยากได้สิ อ่ะ อันนี้ยังไม่ได้แกะนะ สินค้ามาจากโรงงานจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เดี๋ยวเราแกะให้ดูเลยนะ แต่เวลาแพ็คของเราก็จะหุ้มให้ด้วยนะฮะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวนี้มีแปดไกด์ ตัวนี้มีกี่ไกด์ สาม หก เจ็ดไกด์ หกฟุตหกมีแปดไกด์ หกฟุตหกนะ คือตัวนี้นะ แต่หกฟุตเนี่ยจะมีอยู่เจ็ดไกด์ เจ็ดไกด์นะฮะ ตัวนี้หกฟุตหกมีอยู่ สาม หก เจ็ด แปดไกด์ แปดไกด์ อ่ะ กล้องเดี๋ยวมาใกล้ๆ ให้ถ่ายที่ด้ามชัดๆเลยจ้ะ เปิดซิง
เปิดสิ
อ่ะ มาดู ถ่ายใกล้ๆ เห็นไหม ปึ๊บไป
อ๋ออย่างเงี้ยครับ
ใช่ คลิปนี้ไม่ตัดต่อนะ สดๆเลยนะ ดูรีซีทครับ สวยมาก จับแบบเล็กนะ เล็ก ถนัดมือ เชฟปัดเว้า สวย สวยงาม ตัวเนี้ย เนื้อแบงค์มันออกสีน้ำตาลแดงนะ ใช่ไหม
ครับ
ถ้าสับสีนี่คือน้ำตาลแดงนะ
น้ำตาลแดงครับ
แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นลงน้ำยาไกด์นี่จะเป็นสีดำ เดินดิ้นทอง ได้ทองนะครับ เดินได้ทองนะฮะ ตัวนี้เหมือนกัน เป็นนี่ เอกลักษณ์เฉพาะของ Pioneer คือ S-Ring Silicon Carbide Link Ring นะฮะ มาดูครับ ตัวนี้ หกฟุตหก คุณโอมเข้ามาดู รีซีท นี่ตัวนี้ สวยนะ หมุนให้ดู นะครับนะ ผลิตที่ประเทศอะไรครับ จีนทั้งนั้นนะครับ บอกได้เลยครับ <laughs> ไม่ใช่ของปลอมนะครับ ของแท้นะฮะ ตอนนี้บริษัทใหญ่ๆนี่ฐานผลิตอยู่ที่จีนหมดแล้วนะฮะ Pioneer Crossfire นี่โลโก้สวยไหม Crossfire Light ครับ เอส พี หกฟุตหก โอ้โห กล้องบังไม่เห็นตัวหนังสือเลย อะ
หาแสงอยู่ครับ
ลาย ลายสายอยู่ที่อ่าอ่ามาใกล้ๆลายสายอยู่ที่
หาแสงอยู่
สองขีดหก นะฮะ ศูนย์จุดเก้า ถึง สองจุดเจ็ด กิโลนะ รวมเวทอยู่ที่ สองถึงสิบ กรัม ตัวนี้ หกฟุตหก นะฮะ นะ อ่ะ มาดูแบงค์จะต่างกันไหม โอ้ รู้สึกหนาขึ้นนะ แบงค์ตัวนี้หนาขึ้นนะ เห็นไหม
โอ้มันหนาหนากันชัดเจนครับ
ใช่ใช่หนาขึ้นมา คือตรงกลางคือ
ชัดเจนเลย
เหมือน อี วี เอ ที่เขามาอุดไว้กันกันคล้ายๆน้ำมันเข้าไปนะ นะครับ ตัวนี้นะ ต่างกับตัวนี้นะ
เจน
อ่ะ ตัวนี้ก็ชัดเจนนะ
หนาขึ้นครับ
ตัวนี้จะมีความบางหน่อยนะ
ครับ
เพราะว่าตัวนี้ต้องไปเสียบกับท่อนหนึ่ง มาดู มาเสียบตรงนี้ เห็นไหม เสียบตรงนี้ มองให้ตรง นี่ เรียบร้อย เป็นไงบ้าง ความยาวด้ามนี่
อืม
คุณโอม ความยาวตรงนี้ ตัวนี้คือระยะ หกฟุตหก นะฮะ เวท ยู แอล สองขีดหก ไหนไหนคุณโบมาช่วยหน่อยดิ คันนี้รู้สึกว่ามัน
ได้ไหมไปไหน
ไม้เป็นสิวออกกล้องไม่ได้
มันกลับบ้านมาเลย
เออ ไม้กลับบ้านไปนอน
กลับอังกฤษไปเลยไม่ต้องมาอยู่นี่
อ่ะ โอ้ นี่ตึงกว่าเมื่อกี้นะ
ใช่
หกฟุตหก นี่จะมีความยาวแล้วก็ อันนี้จะรู้สึกว่ามี power lead คัน เนี่ย ช่วงเนี้ย ช่วงนี้นะ ดีมาก ตึงมาก โอเคแหละ ตัวนี้โอเคนะ หกฟุตหก ราคาไม่ถึงพัน ปวดอะไรคะ <laughs> อ่ะ ดู ขอ ข้ออย่างนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ปลายนี่ดีดเหยื่อดีแน่นอน เวทคันโอเค ราคาไม่ถึงพันบอกไว้ก่อนนะฮะ ตัวนี้นะครับ S-Ring ของ Pioneer ตัวล่าสุด Crossfire Light นะฮะ สองขีดหก ผ่านไปมาดูนี่ เจ็ดฟุต เอาไว้โยหมึก โยหมึกก็ได้นะ
ไม่ได้หลับ
ไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็นตัว
ไม่
เอจิ เอจิงอะไรนะนะ ตัวนี้ เจ็ดฟุต เราก็เอาไปใช้เขาแล้วไปโยหมึกก็ได้นะ ขอใช้ให้เป็น ไปตีสีขนได้เลยเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวนี้ เจ็ดฟุต มาดูหน้าซองตรงไหม เจ็ดฟุต เวท สองขีดแปด นะ ตัวนี้เวท สองขีดแปด แล้วนะ ศูนย์จุดเก้า ถึง เท่าไหร่ ห้าจุดหก เหรอ หรือว่า สามจุดหก น่าจะ สามจุดหก กิโลนะฮะ รวมเวทอยู่ที่ สองถึงสิบสี่ กรัม Action ยู แอล Light Ultra Light มา มาเลย แกะ แกะ แกะปุ๊บไปหักดิฮาเลยนะ <laughs> ยังไม่ทันได้ใช้เลยอะ ตัวนี้มีกี่ไกด์เนี่ยสามหกเจ็ดแปด เก้าไกด์เมื่อกี้เริ่มเริ่มตั้งแต่เท่าไหร่นะเจ็ดไกด์
เจ็ดครับเจ็ดแปดเก้า
แปดไกด์แล้วมาเก้าไกด์
ครับ
เฮ้ยเวทนี้นี่แบบหนุบๆเลยอะ ปลายอ่อน อย่าไปทำเองนะเดี๋ยวหักนะครับ บางคนถือปลายอย่างเงี้ยเล่นๆอย่างเงี้ย เอาไปลองแล้วหักนะ ไม่เกี่ยวกับทางร้านนะฮะ แกะแกะแกะ เหมือนกันนะสีเหมือนกันเลย สีเหมือนกันไหมคุณโอม
ครับ น้ำตาลแดง
อ่ะ ให้กล้องดูใกล้ๆ
อันนี้นี่เหมือนจะเห็นสีชัดกว่าตัวอื่นครับเพราะว่ามัน
เออ ใช่
มันจะใหญ่กว่านะ
ด้านในเป็นลาย ลายอะไรนะเหมือนลายเกลียวอะลายป้องอ้อยอะ
แล้วก็อ้อย
ลายเส้นไปอย่างนี้นะ เดี๋ยวโอมมาดูนี่ก่อน ด้ามก๊อกตัวนี้รู้สึกว่า ด้ามมันจะใหญ่ขึ้นมาไหมก็ไม่ได้ใหญ่นะ เท่าเท่ากันแต่ เนื้อแบงค์ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมา ใหญ่ขึ้นมาเนื้อแบงค์ใหญ่ขึ้นนะฮะตัวนี้เป็นก๊อกนะฮะตัวนี้สีแดงชัดมากเลย ตัวนี้สีแดงชัดมาก ตูดคันก็จะมีคำว่า พี ที Pioneer นะฮะ Disease Pioneer ก๊อกแบบบางคนก็ไปลงน้ำยาเคลือบเคลือบใส่เองบางคนก็ไปลงยูริเทนที่ร้านเราก็มีนะครับเป็นน้ำยาเคลือบไกด์เออน้ำยาเคลือบก๊อกนะฮะก๊อกก็ได้ไกด์ก็ได้ ไหนอะคุณไม้น้ำยาเคลือบอยู่ไหนนะ อ่า ฮะ อ๋อเดี๋ยวเอามาให้ดูอ่ะเรามาดูตัวนี้กันก่อนนะครับ คุณโอมมาดูใกล้ๆนี่ อ่านว่าไง Slimmer Strong Ultra Light นะฮะ อ่าหมุนด้านนี้กล้องมาด้านนี้ครับนิ้วชี้
ไป
Pioneer ตามมาด้วยโลโก้รุ่นรุ่นของ Pioneer นะฮะ Crossfire Light นะครับตัวนี้เป็นคันสปินเจ็ดฟุต เจ็ดฟุตนี่สองเมตรสิบ สองท่อนสองหนึ่งศูนย์สองนะฮะสองเมตรสิบ สองท่อน ความยาวอยู่ที่สองเมตรสิบ เวทสายอยู่ที่ สองขีดแปด ปอนด์นะครับหรือว่า ศูนย์จุดเก้า ถึง สามจุดหก กิโล ตามมาด้วยน้ำหนักเหยื่อนี่นี่ด้านล่างเห็นชัดเหรอ
ถ้า
อ่าอ่าคุณโอมเห็นชัด
เอาเอา เอาต้องหลบไอ้นี่หน่อยครับเพราะว่า คันมันสะท้อนแสง
อ๋อ
ครับครับนี่เลย
อ่า
ครับผม
สะท้อนอยู่ไหม
อ้อแจ่มครับ
อ่ารัวเวทข้างล่างนะครับปลายนิ้วโป้งผมนี่นะ รัวเวทอยู่ที่ สองขีดสิบสี่ กรัม นะครับ Action Ultra Light อ่าเดี๋ยวมาเสียบกันดูดีกว่า ตัวนี้เนื้อ blank นี่จะเห็นชัดขึ้นเลย
หนาหนาเลยครับ
อ่าไม่ได้หนามากนะ ถือว่าเบาอยู่นะ
ครับ
น้ำหนักคันก็ไม่ได้หนักมากนะฮะ weight ตรงเนี้ยน้ำหนักมันจะอยู่ช่วงช่วงนี้ แต่ถ้าใส่รอกเข้าไป balance คันนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะ นะ มาเสียบดูกัน กี่นาทีละ
สิบหกครับ
โอ้ นานไปละ นานไปละ เดี๋ยวจะรีบจบละ สิบหก อันนี้เจ็ดฟุต เวท ยู แอล ต้องเข้าใจนะครับ เวท ยู แอล สองขีดหกเนี่ย ใช่ไหม เดี๋ยวพูดผิดนะ สองขีดแปด เจ็ดฟุต สองขีดแปด เป็นคันสปินนะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าดีงามเลย ต้องบอกว่าดีงามนะ ดีมาก เอาได้เวลาพอดีเลย จับงัดหน่อยดิ โอ้ย โทษ
โอ้ย มาบังลมหนู
อ่าหนึ่งสอง โอ้ อันนี้ก็ดีนะเจ็ดฟุตมันยาวขึ้นก็จะมีแรงเขาเรียกว่าอะไร แรงแรงโน้มได้เยอะขึ้นนะ นะครับ action คันก็จะออกได้เต็มที่กว่าเจ็ดฟุต สาย ยู แอล บางคนก็ไปเล่นงานอ่อนๆ ช่อนกระพงกระสูได้ สีขนทะเล ได้หมดนะฮะ ไปตีเหยื่อเบา เคาะปั๊บ เดินหนอนได้นะฮะ weight อ่อนเลย สวยๆ ยู แอล เจ็ดฟุต ราคา มา มาบอกกันเลย ไม้ไม่อยู่ก็จะบอกราคาผิดๆไป
มานี่เลยมานี่
ราคานะครับ หกฟุต เห็นไหมโอม อ่า
แปดร้อยห้าสิบ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลดราคาให้ลูกค้าทางร้านข้ามขอบ ต้อนรับ ต้อนรับปีใหม่ ด้วยคัน หกฟุต หกฟุต ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ หกฟุตก็นี่ สาม หก เจ็ดไกด์ เจ็ดไกด์ แปดไกด์ เก้าไกด์นะฮะ อันนี้ หกฟุต หกฟุต แปดร้อยห้าสิบ นะ เอาวางก่อน ใครอย่าเดินผ่านนะ หกฟุตหก ราคาอยู่ที่ เก้าร้อย บาท เอ้า เปล่า เอาลดให้อีก แปดร้อยเก้าสิบ บาท หกฟุตหก แปดร้อยเก้าสิบ บาท เจ็ดฟุตเท่าไหร่ เก้าร้อยห้าสิบ บาท เฮ้ย เมื่อกี้จะ เก้าร้อย ก็ไม่ เก้าร้อย นะ อย่ามา แปดร้อยเก้าสิบ บาท เอา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะ หกฟุตหก แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะ <laughs> ฝรั่งอ่ะ ทำไมฝรั่งเป็นอย่างนั้นอ่ะ <laughs> อ้าว เจ็ดฟุต สุดท้ายละ เจ็ดฟุต ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท ค่าจัดส่งคันสองท่อนนี้นะ อี เอ็ม เอส ใส่ท่อ ร้อย ร้อยห้าสิบ บาท ร้อยห้าสิบ บาท ร้อยแปดสิบ ไม่เอาละ ร้อยห้าสิบ นะ บอกไปเลยเนี่ย แปดร้อยห้าสิบ แปดร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ไล่ตามราคา หก ฟุต หก ฟุต หก แล้วก็ เจ็ด ฟุต นะครับ ราคาตามนี้ ค่าจัดส่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไปละ นานมากคลิปนี้ บ๊ายบาย